หลังจากรัฐบาลมีนโยบายพัฒนาประเทศและใช้โมเดลหรือรหัสใหม่ว่า Thailand สี่จุดศูนย์ และ Startup ที่เน้นให้ผู้ประกอบการรายใหม่ใช้ไอเดียและนวัตกรรมที่สร้างสรรค์เพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มให้แก่ผลิตภัณฑ์ล่าสุดกรมพัฒนาธุรกิจการค้าร่วมกับสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทยได้จัดทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือในการส่งเสริมการนำผลงานการวิจัยและพัฒนาทางด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีสมัยใหม่มาใช้ให้เกิดประโยชน์ในเชิงพาณิชย์มากขึ้นเพื่อสร้างโอกาสและผลักดันให้ผู้ประกอบการไทยที่ผลิตสินค้าในเชิงนวัตกรรมมากขึ้นและสร้างขีดความสามารถในการแข่งขันในการยกระดับมาตรฐานสินค้าและบริการให้อยู่ในระดับสากลและเป็นที่ยอมรับของคู่ค้าและผู้บริโภคทั้งตลาดในประเทศและต่างประเทศ
Biz Club เนี่ยเราจะมีสมาชิกตอนนี้เนี่ยนะคะปีนี้เราสามารถตั้งได้ เจ็ดสิบเจ็ด แห่งก็คือ เจ็ดสิบหก จังหวัดทั่วประเทศนะคะ Biz Club ครบหมดแล้วนะคะเพราะนั้นเนี่ย เมื่อวันที่ศุกร์ที่ผ่านมานะคะท่านนายกรัฐมนตรีก็ให้ความสำคัญเรื่องนี้ได้กล่าวถึง Biz Club นะคะที่จะมาสร้างเครือข่ายนะคะสร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชนนะคะการร่วมมือกับวววันนี้เนี่ยนะคะก็จะทำให้ส่งผลให้สิ่งที่เราคิดนะคะเป็นองค์ความรู้นะคะเกิดผลปฏิบัติในเชิงภาคปฏิบัติที่แท้จริงค่ะ
โดยในเฟสแรกที่ยกระดับผลิตภัณฑ์เชิงนวัตกรรมตั้งเป้าด้านอาหารเครื่องสำอางเวชภัณฑ์อาหารเสริมและผลิตภัณฑ์โอท็อปพร้อมทั้งยังสนับสนุน เอส เอ็ม อี ไทยให้ต่อยอดพัฒนาคุณภาพสินค้าด้วยเพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับผลิตภัณฑ์ในอุตสาหกรรมไทยและสร้างตราสินค้าไทยให้เป็นที่รู้จักในระดับสากลด้วยและที่สำคัญการนำผลิตภัณฑ์ออกสู่ตลาดในครั้งนี้จะเน้นการที่เป็นตลาดทั้งระบบออนไลน์และออฟไลน์โดยเฉพาะการค้าขายและนำเสนอผลิตภัณฑ์ผ่านช่องทางอีคอมเมิร์ซมากขึ้นเพื่อเป็นการขยายช่องทางทางการตลาดที่มีอัตราการเจริญเติบโตในระดับที่สูงเพื่อให้ประเทศไทยได้ผ่านพ้นประเทศที่มีรายได้น้อยตามนโยบายของรัฐบาล
งานเหล่านี้เนี่ยนะคะจะต้องใช้นวัตกรรมนะคะใช้ความรู้องค์ความรู้ต่างๆมาต่อยอดนะคะเพื่อสร้างขีดความสามารถในการแข่งขันแล้วกรมพัฒนาธุรกิจการค้าเองก็พร้อมที่จะนำ เอส เอ็ม อี ที่มีศักยภาพนะคะไปต่อยอดกับทางววนะคะขณะเดียวกันเนี่ยทางววก็อาจจะมีกลุ่มผู้ประกอบการนะคะที่ได้รับการพัฒนาจากววแล้วแต่เขาอาจจะขาดองค์ความรู้เรื่องของการบริหารจัดการนะคะเรื่องของบัญชงบัญชีต่างๆนะคะในสิ่งเหล่านี้เราก็มาแลกกันนะคะเราก็จะทำให้ ใช้จุดแข็งนะคะบูรณาการร่วมกัน
การส่งเสริมการนำผลงานการวิจัยและพัฒนาด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีสมัยใหม่ โดยเฉพาะผลิตภัณฑ์เชิงนวัตกรรม มาใช้ให้เกิดประโยชน์ในเชิงพาณิชย์มากขึ้นนั้น นับว่าเป็นการยกระดับสินค้าและบริการของผู้ประกอบการมากขึ้น ที่สำคัญยังเป็นการเร่งส่งเสริมผลักดันตามนโยบาย ไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์ และ สตาร์ทอัพ เพื่อให้ผู้ประกอบการหน้าใหม่ได้สร้างขีดความสามารถในการแข่งขัน เพื่อเทียบเท่าในระดับสากล และกลายเป็นประเทศแห่งนวัตกรรมในที่สุด